วมา เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้คุณยาย อาอ้อยก็ออกจากครัวมาเบิ่งเด้อ ชุดทำงานนะคะ ชุดทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ สำบายดีพี่น้อง อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมากนะคะ วันนี้นะคะ เอ้า พี่น้อง คือฝนสิตกนะคะ วันนี้เข้ามาทักทายไม่นานนะคะ มีเสียงแว่วๆ มาข้างหูนะคะพี่น้อง แฟนคลับที่เขาเจ้าว่าให้น่ะ ก็บ่ต้องไปติดตามเขาค่ะพี่น้อง ฮู้ว่าน่ะ โอ้ย อาอ้อยนี่คือข้อยสิขอบคุณพวกเจ้าเลย คนที่ติดตามน่ะคือคนที่เอาเงินให้คุณได้มีกินมีใช้แต่ละมื้อนะคะ อาอ้อยนี่จะขอบคุณมากเลยค่ะ เสียงเบาไหมคะ ถ้าเสียงเบาตอบด้วยนะคะ เสียงเบาตอบด้วยนะคะ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเวียกครัวเพิ่งแล้วนะคะ เฮ็ดกับข้าวให้คุณยายเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้คุณยายกินปลาทู ป่นปลาทูใส่บักเขือค่ะพี่น้อง ออกจากครัวมา อาอ้อยก็มาไลฟ์สด นึกถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะ จะนั่งสูงหน่อยเพราะว่าอาอ้อยใส่หลอดไฟไลฟ์สดขายของนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายได้นะคะ อาอ้อยค่ะ อาอ้อย มาแล้วพี่น้อง มีเอื้อยส่งมาอีกแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เข้ามาทักทายหนึ่งคน ขอบคุณมากค่ะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แป้งก็บ่ได้ทา หน้าสดๆ เลยนี่ หน้าสดๆ นะคะ หน้าสดๆ อาอ้อยสิเว้าท่านี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าแว่นตาอาอ้อยมันสิสะท้อนแสงนะคะ จะเป็นวงกลมอยู่ตานะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าอาอ้อยซอยให้มันมีแสงค่ะพี่น้อง ไลฟ์สดขายสบู่เพิ่งแล้วก็เลยกดหาพี่น้องเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าเขาเจ้าว่าอิหยังให้ก็อย่าไปคิดหยังหลายค่ะ เฮามีคนเบิ่งหลายอยู่ บ่มีเขาว่าให้บ่ให้เบิ่งก็มาเบิ่งอาอ้อยก็ได้ค่ะพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดดอก มาเบิ่งข้อยโลด อาอ้อยก็สิเว้าขายแต่สบู่ KP คาเวียร์อยู่นี่ล่ะค่ะ เว้าอยู่บ่เซา เว้าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ อาอ้อยไม่ได้อยู่ฝ่ายใครนะคะ อาอ้อยน่ะรักทุกคนนะคะ อาอ้อยบ่เคยเว้าให้แฟนคลับนะคะ แฟนคลับ อาอ้อยไม่เคยพูดให้เลย มีแต่ว่าสิเฮ็ดหยังเฮาก็คิดพิจารณาดูนะคะ คนน่ะมีให้เราดูเยอะแยะนะคะ โดยเฉพาะอาอ้อยค่ะ เบิ่งโลด เบิ่งโลด ชีวิตข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะ บ่เคยไประรานไผนะคะ ด่าคนก็บ่เป็นนะคะ ถ้าสิด่านี่ผู้นั้นซวยมากเลยนะคะ ถ้าอาอ้อยสิด่านะคะ เขาเรียกว่าคนที่ไม่เคยด่านะ ถ้าด่ามาเนี่ยคนนั้นจะซวยมากเลย วันก่อนอาอ้อยก็ไปจังหวัดแพร่นะคะ ไปไหว้พระนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ให้แฟนคลับอาอ้อยทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พรุ่งนี้วันที่ 15 ฝันดีๆเด้อพี่น้อง ได้ตัวเด็ดๆนะคะ ได้ตัวเด็ดๆ ให้กำไรชีวิตของเจ้าของค่ะพี่น้อง ฝันได้ตัวใดก็ซื้อตัวนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปคิดหยังหลาย คนที่นั่งอยู่นี่ นั่งชะเง้อชะแงอยู่นี่บ่แม่นหยังพี่น้อง มันมีวงกลมสะท้อนใส่แว่นตาอ้อยนะคะ ถ้านั้นก็จะไม่เห็นแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามานะคะ คอมเมนต์เข้ามาเลยพี่น้อง มาถามมาเว้าโลด พวกเจ้าอย่าไปย้าน พวกเจ้าย้านเขาด่าซั่นบ่ สิไปด่าอิหยัง ข้าวก็บ่ได้กินกับเขา เงินก็บ่ได้ขอเขาใช้นะคะ เราไม่ต้องไปสนใจค่ะ มีแต่เขาน่ะอยากได้เงินกับเรา เพราะเราคอมเมนต์เขา เราดูเขาตลอด เขาได้เงินนะคะ เขาได้ตังค์นะคะ แต่อาอ้อยนี่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามและดูอาอ้อยมาตลอด ขอบคุณมากค่ะ จนหลานได้ไปสวรรค์แล้วนะคะ เขาไม่ชอบฟังหรอก ถ้าเขาได้ยินเสียงนะ เขาจะอุดหูเลย เอาหมอนนี่พี่น้อง เคยเห็นบ่ เอาหมอนนี่นอนก้มหน้าลง เอาหมอนปิดหูจ้ะ เพราะเขาไม่อยากได้ยินเสียงนะคะ เขาไม่อยากได้ยินเสียงหลานเอิ้น เขาบ่อยากได้ยินเสียง เพราะว่าเสียงมันบ่น่าฟังนะคะพี่น้อง เสียงนี่ไม่น่าฟังนะคะ เสียงหลานเอิ้นนะพี่น้อง จอบอยู่ว่าหลานสิมาบ่ อันนี้คือห้องที่อาอ้อยไลฟ์สดขายสบู่ KP คาเวียร์ค่ะ เป็นห้อง หลานบ่เห็น เป็นห้องที่อาอ้อยไลฟ์สดขายสบู่ KP คาเวียร์ค่ะพี่น้อง แป้งก็บ่ได้ทานะคะพี่น้อง หน้าสดๆเลย หน้าสดๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ เข้ามาเว้านำแหน่ อย่าให้เว้าอยู่ผู้เดียวหลาย เข้ามาเว้านำแหน่ อยากถามหยังก็ถามโลด อาอ้อยก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรนะคะ มีแต่คือเฮาฮัก เฮาก็เว้าสู่ฟัง ว่าอันใดถูกบ่ถูก คือจั่งหมู่อาอ้อยนี่ มันเป็นจั่งซี้เด้อเธอ เธออย่าว่าจั่งซั้นเด้อ เพราะว่าเหตุผลของแต่ละคนมันบ่คือกัน เราไม่ได้มานั่งด่าเขานะ อย่างงั้นอย่างนี้ เราไม่ด่านะคะ ด่าบ่เป็นพี่น้อง พ่อแม่บ่เคยสอนนะคะ ด่าไม่เป็น ด่าคนไม่เป็น ด่าเรื่องหยาบๆ ด่าบ่เป็นเลย ไผว่ามันสิเข้าเจ้าของค่ะพี่น้อง เรื่องนั้นนะคะ มันจบไปแล้วนะคะ สำหรับอาอ้อยจบไปแล้ว อันนี้คืออาอ้อยเว้าสู่พี่น้องฟัง อาอ้อยฮักแฟนคลับค่ะ ขอบคุณที่แฟนคลับนี่ติดตาม ถ้ามีเงินใช้หลายๆนี่ข้อยสิกราบตีนพวกเจ้าเลย มีเงินหลายๆจาก YouTube อาอ้อยนี่ YouTube อาอ้อยก็เฮ็ดแหน่ แล้วแต่จังหวะ เพราะว่าอาอ้อยก็เวียกหลายค่ะพี่น้อง แต่เปิดร้านขายตำบักหุ่งก็ได้เซาเซาเด้พี่น้อง ซอยน้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเห็นล่ะ ก่อนไปเฮ็ดงานก็แวะนึ่งข้าวนึ่งน้ำ แต่สิตั้งกล้องเฮ็ดน้ำขนมจีน นึ่งข้าวให้กิน อาอ้อยก็ยังยากอยู่พี่น้อง พอตื่นมานี่ตื่นมาตี 5 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาอ้อย สบายดีไหมคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อยู่ที่สิงคโปร์ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามอาอ้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง อาอ้อยดีใจ ดีใจเด้ อาอ้อยดีใจ อาอ้อยก็ทำงานเงินเดือนก็บ่หลายก็มาไลฟ์สดขายสบู่ทาง TikTok แหน่ แล้วก็มาไลฟ์ขายทาง YouTube ให้แฟนคลับได้เบิ่งว่าเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อ อันนี้คือของเพื่อนนะคะ แต่ว่าเจ้าของนี่จบการขายมาก็เลยได้มาขาย ขายซอยหมู่ค่ะ หมู่เป็นคนลงทุนนะคะ ค่ะ อาอ้อยบ่มีเงินลงทุนดอกพี่น้อง อาอ้อยมีวิชาความรู้อยู่ แต่เราไม่มีทุนนะคะ เพราะเรามีภาระเยอะค่ะพี่น้อง คือจั่งแฟนคลับคอมเมนต์มาเนี่ยว่าหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาโตแล้วเป็นหยังคือเลี้ยง เราอย่าไปพูดนะคะ เราอย่าไปพูด เพราะว่าลูกหลานเราน่ะ ถึงเขาจะโตมีลูกมีเต้าหยังเรียบร้อยแล้ว เขาก็ยังเป็นเด็กสำหรับเรานะคะ เขายังเป็นเด็กสำหรับเราอยู่ค่ะ อย่าไปคิดอิหยังหลาย อันนี้อาอ้อยก็พูดตรงๆ เว้าตรงๆ บ่ได้เว้าบ่ได้ด่าบ่ได้หยัง พูดตรงๆ เพราะว่าลูกเราน่ะสิใหญ่ปานใดมีลูกมีหลาน เขาก็คือลูกของเราค่ะพี่น้อง เราอย่าว่าเราเลี้ยงเขาใหญ่เขามีเงินดำเงินเดือนแล้วเขาสิไปหากินของเขา มันไม่ใช่นะ เขาก็วนมาถามหาเราคือเก่า เขาก็มาถามเราคือเก่า เราสิใจจืดใจดำกับลูกกับเต้าคือเลี้ยงเขาโตแล้ว ทิ้งเขาไปเลยบ่ มันไม่ใช่ สายแน่นน่ะ เขาบอกเขาเรียกว่าสายแนนน่ะ สายแนนสิว่าว่าสายเลือดก็อีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าสายแน่นน่ะ มันเป็นสื่อสำหรับเยื่อใยของสายเลือดนะคะอาอ้อยนี่บ่มีสายเลือดที่แท้จริง เพราะว่าบ่มีลูกสิมีสายเลือดก็คือหลาน ลูกหลาน หลานของเอื้อยของอ้ายของน้อง เห็นไหมอาอ้อยเนี่ยฮักนะคะ ขนาดบ่แม่นแม่เดะเนี่ย มันต่างกันคนเราน่ะมันต่างกันว่า คนเป็นแม่กับคนไม่เป็นแม่ บางคนนี่บ่เป็นแม่เขาเป็นหยังคือฮักหลายแท้ บ่ได้อุ้มท้องมานะคะ บ่ได้อุ้มท้องมา แต่ว่าความผูกพันน่ะมันเยอะ เยอะมากสำหรับอาอ้อยนะคะ อาอ้อยบ่รู้หรอกฟังเพลงลูกทุ่งความผูกพันพ่อแม่ลูกนี่ข้อยไห้ตลอดเลยข้อยบ่รู้ว่ามันเป็นหยัง เนี่ยความจิตใจที่เรา อ่อนโยนน่ะกับลูกกับหลานน่ะมันมีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ แต่ว่าบางคนก็บ่รู้ว่าจิตใจเป็นจั่งใดนะคะ ถ้าคิดได้คิดใหม่เฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้อง คุณไม่ได้ตายคนเดียวนะ คุณไม่ได้ตายคนเดียว บ่มีไผ ตายแล้วก็นอนเอกแลกคือ อัน รถเหยียบ นกตายนำถนนเหยียบสัตว์ตัวน้อยๆตายในถนนมันไม่ใช่ชีวิตเราไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่น้อง เรายังมีพี่มีน้องอยู่นะเวลาเว้าหยังให้เรานึกถึงพ่อแม่พี่น้องเราไว้ เราน่ะยังมีพี่มีน้องนะคะ เราไม่ใช่ตัวคนเดียวนะคะ พี่น้องเราก็มี ถามว่าลูกเต้าน่ะเขาเป็นห่วงเป็นใยบ่เขาเป็นห่วงเป็นใยนะคะ บ่แม่นเขาบ่ห่วงนะคะ เขาสิเฮ็ดหยังเขาก็ถนอมน้ำใจสิ่งที่เขาไม่ทำอะ ที่เขาไม่พูดน่ะเพราะเขายังรักอยู่นะ ถ้าคนไม่รักน่ะ เขาก็บ่อันนั้นดอก อันนี้เพราะเขารัก ให้คิด อันนี้เว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องบ่ได้เว้าให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะไม่ต้องมาดราม่าให้นะคะมันจบไปแล้วนะคะอันนี้คือเล่าสู่กันฟังเพราะว่าอ้อยทำงานเกี่ยวกับ ครอบครัวเกี่ยวกับชาวบ้านอยู่แล้วนะคะมันมีประสบการณ์ตรงนี้มาก็ได้มาแชร์แล้วก็ได้มาเว้าสู่กันฟัง คือจั่ง พ่อแม่มาแบ่งที่แบ่งมูลให้ลูกให้เต้าจั่งซี้บางคนก็ว่าลูกเต้าบ่เลี้ยงบ่หยัง บ่เลี้ยงก็ให้ที่น่ะก็ให้เขานะคะ ไปเฮ็ดพินัยกรรมไว้เลย อยู่แค่สองเฒ่า กินสองเฒ่าแต่ทำพินัยกรรมน่ะมอบให้ลูกลูกบ่รู้เรื่องหยังเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมึงเฮ็ดไป กูบ่ได้สนใจกูหาอยู่หากินตามประสากู เขาบ่ได้มา เว้ามาด่าลูกเดะ อาอ้อยเห็นน่ะ เพราะว่าอยู่ที่ทำงานมันจะมีทำพินัยกรรมที่อำเภอนะคะ เฮ็ดพินัยกรรม โดยอยู่ที่
ครับ ก็นั่นแหละอาจจะมีตรงนั้นนะครับประมาณ8 โมง9 โมงอะไรเงี้ยครับที่ไปรับขนม
เพราะว่าอยู่สวัสดีค่ะ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
นะครับมีคำถามถามเลยเดี๋ยวผมจะไอ้นี่
ขอบคุณครับ
โอเค
แล้ว
กลับมาครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
ผมกลัวว่าที่
บรรยากาศดีวะ ยุง
ดี
ไม่ขยับเข้ามา
กัดวะ
นิดหน่อย
เนื่องจากว่า เดี๋ยวจะเข้าใจกันเดี๋ยวจะงงเลยมันไม่มี บอกเลยว่าเออ
เพราะว่าอยู่อำเภอเขาจะมีเฮ็ดพินัยกรรมให้ลูกให้หลานเพราะว่ามีเคสหนึ่งของอาอ้อยนะคะ รู้สึกว่าเพิ่นสองตายายไปนำเดินไปนำกันสองคน เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดพินัยกรรมอยู่อำเภอ บัดนี้ พวกอาอ้อยก็เลยแซวลูกเต้าไปไสลูกเต้าน่ะบ่มีไผดูแลเขาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยกันหมดแล้ว เพิ่นก็ยังไปเฮ็ดพินัยกรรมให้เห็นบ่พอตายไปปึ๊บเขาก็จะมีพินัยกรรมที่อำเภอ ไปแจ้งว่าพินัยกรรมนี่ให้ไผให้ไผลูกผู้ใดผู้นั้นผู้นี้ผู้ใดเลี้ยงดีเลี้ยงบ่ดีเขาจะมีให้นะคะ เห็นบ่บ่ได้มาว่าสิให้ลูกผู้นี้ให้ลูกผู้นี้บ่ต้องมาเถียงกันปวดหัวนะคะ ไปเฮ็ดพินัยกรรมเลย เจ้ามีใบที่จักผืน เจ้ามีรถจักคันเจ้าก็ไปแจ้งอยู่อำเภอเลยค่ะ ไปบอกเขาเลยนะคะ ตัวนี้เรามีนะคะ เราไม่ต้องมาประกาศให้คนรู้นะคะ ว่า สิแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้ให้เขามาฆ่าเจ้าของบ่ บ่ต้องค่ะพี่น้องอยากแบ่งให้ใครก็ไปอำเภอเลย เขามีนะคะ เขามีทำพินัยกรรมที่อำเภอ ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ เขามีทำให้นะ แต่เขาก็มีหลักฐานใบโฉนดที่ดินมีกี่ผืนกี่ผืนเสียให้ลูกคนไหนคนไหนเขาก็ระบุให้เขาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตอนแรกเราอ้อยบ่รู้หรอก บัดนี้ก็เลยรู้แล้ว ว่าเป็นจั่งใดนะคะ เราก็บ่คือ บ่ต้องมาออกสื่อว่าสิแบ่งจั่งซั้นแบ่งจั่งซี้ เราไม่ต้องมาพูดมาอะไรนะคะ เราเฮ็ดเลย เดินไปสองเฒ่าน่ะ จับแขนจูงแขนกันไปเทิงอำเภอน่ะ ไปเลยว่าสิให้อันใดอันใดก็บอกเขาเลยมีลูกจักคน ค่ะ ระบุบอกไปเลย ค่ะ บ่มีใครรู้รู้แค่สองตายายสองคนแค่นั้นกับเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ได้มาจำหรอกเพราะว่าเอกสารเรามันเยอะอยู่แล้ว จักของผู้ใดของผู้ใด ค่ะ ไปเฮ็ดเลย บ่ต้องมาบรรยายว่าสิให้ลูกผู้นั้นลูกผู้นี้ปวดหัว ผู้ใดเลี้ยงดี ผู้ใดเลี้ยงบ่ดีก็ว่าไป เลี้ยงดีบ่ดีให้มันเท่ากันหมดโอเคบ่มีปัญหา ค่ะ บางครั้งลูกน่ะพ่อแม่นะคนที่อยู่ด้วยน่ะ คนที่อยู่ไกลน่ะบ่ค่อยจะรักนะคะพี่น้องรักคนที่อยู่ไกล อันนี้มันเป็นเรื่องที่เจอกันทุกมื้อนะ รักคนที่อยู่ไกลแต่จะบ่ค่อยชอบคนอยู่ใกล้อะพี่น้อง แต่คนอยู่ใกล้น่ะรักแม่นะบ่แม่นว่าบ่รักเดะ เพราะรู้หมดแต่บ่แน่เพิ่นอาจจะรักเราอยู่หรอก แต่เพิ่นบ่บอกนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ พี่น้อง เว้ากันแล้วก็อย่าลืมสบู่ KP คาเวียร์ของอาอ้อยนะคะ ตำป่าตำดงไปไหนน้อปิดร้านยังคะหรือดูน้องๆอยู่นะคะตำป่าตำดงนะคะ ขอบคุณมากนะคะจาก สิงคโปร์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามอาอ้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มีหมู่มีพวกไก่เขากดติดตามอาอ้อยนำเด้อจ้ะ ค่ะ คลิปละเราดูได้หลายคน ของอาอ้อยถามได้นะจ๊ะไลฟ์สดนี้ถามได้นะคะ เข้ามาถามอาอ้อยได้นะคะ เชื่อบ่พี่น้องอาอ้อยนี่บ่มีภาพเก่าๆเลยของหลาน ถ้าเบิ่งแล้วอาอ้อยร้องไห้บ่แม่นหยังอะ ข้อยร้องไห้ข้อยหดหู่ใจหลานข้อยนะคะ ที่ดูนะคะ อาอ้อยบ่เบิ่งแต่ว่าอาอ้อยมีคลิปเก่าๆที่ดูแลหลานย้อนหลังอยู่ตลอดเวลา เบิ่งไปก็ยิ้มไปค่ะพี่น้อง เบิ่งไปก็ยิ้มไปรอยยิ้มเขานะคะ แต่ถามว่าอยู่กับอาอ้อยมีความสุขอาอ้อยเฮ็ดแนวกินให้กินเนี่ย กดไปดูคลิปเก่าๆของอาอ้อยนะคะ มันสิต่างกันกับที่ ฟ้ากับเหวเด้พี่น้อง เราไม่อยากระบุนะคะ คนที่ทำเราก็รัก แล้วก็ทำดีที่สุดให้เขาแล้วค่ะพี่น้อง บ่แม่นมีแต่คำเว้านะคะ ไม่ใช่มีแต่คำพูด เราทำให้เขาสมเกียรติทุกอย่างนะคะ เหมือนคนปกติเลย ค่ะ เขาไปเกิดเป็นเทวดาน้อยอยู่อาอ้อยฝันพี่น้อง พอเสียได้บ่ทันโดนอาอ้อยฝัน เพราะว่าเคยบอกกับอ้อยว่า ถ้าปอนเดินได้นะบ่เห็นไงปอนหรอกปอนบ่อยู่ เพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้จักหน่อยนะพี่น้องไปโรงบาลนี่เห็นผู้สาวเว้าบ่เซาเลยแหม ได้ยินเสียงอาอ้อยพูดไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงเบาไปไหม ถ้าเบา พี่แป๋วไปไหนเนาะวันนั้นอาอ้อยไปวัด พี่แป๋วเข้ามาทักอาอ้อยค่ะ หรือนอนหลับแล้วคะ หรือจะดึกแล้วแต่อีกสักครู่เดี๋ยวก็จะ จบคลิปแล้วนะคะ พี่แป๋วเป็นยังไงบ้างคะพี่แป๋ว วันนั้นอาอ้อยไปวัดพี่แป๋วทักเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่แป๋ว อาอ้อยไปสวดนะคะ ขอให้พี่แป๋วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปสวดมนต์วัดอุ้ยวัดเพิ่นนี่แบบ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะพี่น้องอยู่เทิงเขาพุ่นอย่างสวยงามนะคะ อาอ้อยไปสวดผู้ใดดูคลิปอาอ้อยก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ กดดูคลิปที่อาอ้อยไปไหว้พระนะคะ กดไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องย้อนหลังไปเบิ่งเลย แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีเงินมีทองเยอะๆนะคะ พี่แป๋ว พี่แป๋วสงสัยนอนหลับแล้วนะคะ คุยไปได้สักพักหนึ่งก็เสร็จแล้วก็มาหมวดของโฆษณานะคะ ก็คือสบู่ KP คาเวียค่ะ ใช้ดีจริงบอกต่อนะคะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 100 กรัมนะคะ 100 กรัมประหยัดค่ะพี่น้อง ฟองน้อยแต่ใช้ดีนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวอาอ้อยกดลิงก์ ใต้คลิปของอาอ้อยนะคะ พี่น้องผู้ใดสนใจอุดหนุนสบู่ KP คาเวียอ้อยน้ำค่ะ คนละก้อนสองก้อนค่ะพี่น้องใช้ดีนะคะ ถ้ามีลูกมีหลานที่หน้าเป็นฝ้าเป็นกระ หรือ วัยรุ่นนะคะพี่น้อง อายุประมาณ 12-13 ปี 14เนี่ย 12 13 14 ปีนี่เดี๋ยวนี้หน้ากำลังเป็นสิวนะคะ เพราะว่าหลานอาอ้อยน้องบอสกับน้องแบงค์แกเป็นสิว แกก็ใช้สบู่นี้นะ ใส่ไปตอนแรกมันก็คือหมดแก้มละบัดนี้มันก็ค่อยจุ่มมาอยู่หม้องเดียวนะคะ ใช้ดีใช้ดีก็เลยต้องมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ แฟนคลับอาอ้อยก็อย่าลืมสนับสนุนอาอ้อยด้วยนะคะ หันมาหาอาอ้อยดีกว่าค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเบิ่ง บ่ต้องไปเบิ่ง เบิ่งแล้วก็เสียสุขภาพจิตนะคะ เราหันมาดูคนที่เขากำลังที่จะเรียนรู้ กำลังที่จะทำมาหากินไปนะคะ คนเราต้องทำมาหากินนะ เราสิมานั่งเว้าด่าคนมันบ่ใช่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็อย่าลืมกดตะกร้า อาอ้อยจะกดลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ สบู่ KP คาเวียร์ ลองใช้เบิ่งค่ะพี่น้อง แฟนคลับก็สั่งไปหลายเจ้าอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ใช้ยังบ่หมดล่ะ มีลูกค้าเจ้าหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาเป็นกล่อง แต่ว่าเป็นยี่ห้ออื่น แล้วเพิ่นค่อยสิสั่งกับอาอ้อยเป็นกล่องนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ แฟนคลับที่อยู่สิงคโปร์ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามอาอ้อยนะคะ คนอื่นสงสัยนอนหลับกันหมดแล้ว หรือไปธุระทำนู่นทำนี่นะคะ แต่ช่วงนี้อากาศเริ่มจะปรับเปลี่ยนนะคะ ขอให้อย่าดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามานิดนึงก็จมูก ขี้มูกไหลแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ อาอ้อยบ่ได้เว้าหยังหลายค่ะพี่น้อง นั่งเว้ากันคือพี่คือน้องนี่ล่ะ สนใจสบู่อาอ้อยก็อย่าลืมกดใต้คลิปอาอ้อยนะคะ กดลิงก์สั่งผ่าน TikTok ได้เด้อค่ะพี่น้อง ใช้ดีก็เลยบอกต่อ อันนี้คือบ่ได้ทาแป้งบ่ได้หยังเลย เฮ็ดกับข้าวให้คุณยายเสร็จแล้วก็เลย ปกติตรงนี้จะเป็นห้องไลฟ์สดขายสบู่ KP คาเวียร์นะคะ บัดนี้อาอ้อยก็เลยนึกถึงแฟนคลับ เพราะว่ามีเสียงแว่วมาค่ะพี่น้อง เขามีเสียงแว่วมานะคะว่าเรา คือเขาเจ้าว่าล่ะ แต่เราไม่พูดนะคะ เราไม่พูด หันมาดูอาอ้อยดีกว่าค่ะ สุขภาพจิตดี ได้บุญพร้อมค่ะพี่น้อง วัดใดเพิ่นอันนั้นก็จะไปไหว้เอาพรมาฝากพ่อแม่พี่น้องให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมสบู่ KP คาเวียร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวอาอ้อยจะกดลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันวันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ